นะครับประกันศูนย์หนึ่งปีเต็มนะครับผมจากMAKITAอ่านี่สวิตช์เปิดปิดอยู่จุดนี้นะครับแล้วก็ กินเนื้อไม้นะครับก็ปรับตรงจุดนี้นะการปรับระดับนะครับก็กินเนื้อไม้นะครับดูวัดได้เนื้อ เดี๋ยวผมจะให้เข้าไปดูข้างใน นี่นะครับ